ว้าวว้าวไปครับ
เฮ้ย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  อุ้ย อุ้ย
Action No, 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 no. Action
Action
<laughs> ไม่หมายถึงว่าเอ้ยถ่ายแล้วอะไรแบบนี้ก็ได้ ลินมีแต่ฝุ่น ก็กราบสวัสดีผู้ชมสายเขียวที่กินข้าวเหนียว2ห่อด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผมนะครับ DEFTV ในวันนี้นะครับเรามากับรถ8ล้ออีกแล้วทุกคน โอ้แฟนฝุ่น พอดีเมื่อกี้ test <laughs> โคตรแรงดูดิ รถ8ล้อนะครับดูดิ ก็คลิปที่แล้วเนี่ยผมลองเอามาวิ่งแล้วนะครับ ก็คือว่าแรงนะในวันนี้ก็คือ เดี๋ยวเราจะลองเอามาขึ้นเขาดูหนุนดูเขาหนุน เห็นปะ
นี่
ผิดเลย นั่นแหละนี่ครับทุกคนมาดูกันว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่าแล้วก็สูงเอาการเลยก็จะมีตรงนี้ด้วย นะ
เราจะลองแบบอันนี้ก่อนใช่ไหม
ก่อน ใช่จะลองอันน้อยก่อน ก่อนที่เราจะไปลองเนี่ยเดี๋ยวมาลองก่อนว่าทางตรงเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะมาเดี๋ยวมาดูกัน ว้าวว้าวไปครับ โอ้ยเคนะ body อาจจะเคนิดนึงทุกคนเพราะว่ามันเป็นรถ custom ต้องค่อยๆกดนะกดแรงไม่ได้ เอาลอง
อู้อ่า
drift โชว์ drift โชว์ไปเดี๋ยวเราไปลองขึ้นเขากันเลยดีกว่าไป
ไปละ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึงด่านแรกนะนี่เขื่อนน้อยเขื่อนน้อยก่อนที่เราจะไปเขื่อนใหญ่นะมาเดี๋ยวมาลองดูกันนี่เราจะเล่นแบบสไตล์ออฟโรดนะ
นะคะ
อ๋อ เฮ้ย body มันเริ่มเขมันจะตกแล้วนะ ติดเนิน นี่ ปังรอดได้แบบวุดวิด
นี่
โอ้
อืม
เฮ้ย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  ไม่เป็นไรเรามี8ล้อแบบ ขับชิวอยู่แล้วเนี่ย ว้าว โอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะยูเทิร์นได้หรือเปล่ามาดู อู้เกือบตก ปัง เกือบตก <laughs> นี่ โหโคตรเท่ ชิวๆ แหวนนั่น เออ โอ้
เอ้ยเฮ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 ้ย
โห โอ้ โอ้ยางแตกฮะ ยางไหนวะเนี่ยโอ้นี่ไง แรงเกิน ไปขึ้นต่อขึ้นต่อ
โห ใครมันจะไปหาเห็นเนี่ย
เรียบร้อยไม่เป็นไร เล่นแบบนี้แหละ
ใช่เหรอ
ได้ นี่ไง นี่ <laughs> Very good
ใช่เหรอ โห
โอ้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 โว้โว้โว้ โว้
โคตรเท่
ดิฟโชว์ดิฟโชว์โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมถอด body ออกแล้วนะนี่โอ้โหโล่งๆเลยมาดูกันว่าจะขึ้นเขาได้หรือเปล่านี่
เพราะว่าน่าจะเบาเลยอะ
ไป let's go โอ้ล้อจะหลุด หายอีกล้อนี่ชิบหายเลยนะ โอ้ขึ้นสบายว่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเอาไปเขื่อนใหญ่นะครับมาดูกันว่ามันจะรอดหรือเปล่าไป นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับนี่ ถนนนี้ก็คือเราไม่ได้มาเล่นนานแบบ สูงนะมาดูกันว่าจะลงได้หรือเปล่านะครับเอาเดี๋ยวเราจะลงก่อน ลงสบายว่ะ
อุ้ย
รุนแรง โอ้โอ้โอ้
เออเออน้องน้องเตี้ยนะให้ช่วยไหม
นี่ต้องใส่ขึ้นตรงนี้มันขึ้นได้ แงนแงนแงนไต่เขาไต่เขา โอ้ไต่สบายเลยอ่ะดูดิ โหรถ8 ล้อแบบไต่สบายเลย
ลงน้ำเป็นไรไหมอ่ะ
ลงผิดดิ เดี๋ยวไต่ถังไต่ถังดูไต่ข้างดูนะ จะรอดหรือเปล่าไป
ไปข้าง
ไต่ถังไต่ถัง เฮ้ยได้เฉย
เฮ้ย
เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
อ่ะรอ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 
โด เรียบร้อย
ไหนมันลงไหน
ลงนี่
ฮะ ลงในนั้นเลยเหรอ
ใช่ ชิบหายแล้ว โห ดอกซากุระ ว้าวเจอแล้ว
เจอเฉย
เฉยๆดอกซากุระใส่ล้อแล้วก็วิ่งกันต่อ
รู้สึกเหนื่อย
รู้สึกจะกิ้งลงใส่ล้อเรียบร้อยฮะ ไป พร้อมแล้ว let's go
อืม
อีกแล้ว
ไปไหนอะหาอีก
หาอีก
ลำบากหาลอย เล่นโหดเกิน
นานี้ เดี๋ยวเราจะลองไต่ขึ้นอีกครั้งสุดท้ายนะทุกคนแต่รอบนี้เนี่ยเราจะใช้ด้านหลังนะครับเป็นล้อไต่โดยที่เราจะถอยหลังขึ้น มาดูกันว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า นี่ พร้อม 3 2 1 ไป เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ย ปัง ว้าว สุดยอดไปเลยโคตรแรงโคตรอันตรายรถกากก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนคือสรุปว่าก็วิ่งชิวๆนะครับสำหรับรถ8ล้อของเรา นะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันทุกคนถ้าคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอารถอะไรมาไต่เขาก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะถ้าคลิปนี้ไปละ See you again next time. Goodbye.